วัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม นะครับ ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการประกาศการมาของยุคพระคุณนะครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวในพระคัมภีร์บทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม ว่าฝ่ายพระเยซูร้องเสียงดังอีกครั้งหนึ่งแล้วสิ้นพระชนม์และดูเถิดม่านในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อนตั้งแต่บนตลอดล่างแผ่นดินไหวศิลาก็แตกออกจากกันอุโมงค์ฝังศพก็เปิดออกศพของบรรดาธรรมิกชนหลายคนที่ล่วงหลับไปแล้วได้เป็นขึ้นมาและเมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้วเขาทั้งหลายได้ออกจากอุโมงค์พากันเข้าไปนครบริสุทธิ์ปรากฏแก่คนเป็นอันมากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับ เป็นพระคัมภีร์ที่เราเห็นสองเรื่องสำคัญมาก เรื่องแรกก็คือม่านในพระวิหารที่ขาดออกอันที่สองคืออุโมงค์ที่เปิดออกเราจะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเริ่มต้นยุคใหม่ ของพระองค์นั้นสิ่งแรกที่เราเห็นคือเมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ปั๊บเนี่ยนะครับม่านในพระวิหารขาดตั้งแต่บนจดล่างหมายถึงอะไรครับม่านในพระวิหารนั้นเป็นม่านที่แยกห้องบริสุทธิ์หรือวิสุทธิสถานออกจากห้องที่บริสุทธิ์ที่สุดเรียกว่าอภิสุทธิสถานทั้งสองห้องนั้นแยกออกจากกันเนื่องจากว่าปุโรหิตเพียงคนเดียวครับที่สามารถจะเข้าไปในห้องอภิสุทธิสถานได้ในตัวพระวิหาร แต่ว่าม่านนี้ถูกแยกออกพระเยซูเป็นคนทำให้ม่านนี้ถูกแยกออกทำให้คนทั่วไปก็สามารถจะเข้ามาเฝ้าพระบิดาได้โดยไม่ต้องผ่านคนกลางและไม่ต้องมีม่านกั้นเอาไว้ เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสิ้นพระชนม์พระองค์กำลังประกาศเลยว่ายุคต่อไปนี้มนุษย์สามารถจะเข้าถึงพระบิดาผ่านพระเยซูคริสต์เจ้าได้โดยตรงไม่ต้องผ่านปุโรหิตคนอื่นอีกต่อไปแล้วไม่ต้องมีการถวายเครื่องบูชาเพราะพระองค์ได้ทรงกระทำเช่นนั้นเพื่อทุกคนหมดแล้ว พระคัมภีร์ในฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบได้กล่าวว่าการที่ม่านขาดออกจากการเล็งถึงการที่พระเยซูได้ทรงกระทำให้ผู้เชื่อทุกคนเข้าถึงพระเจ้าโดยตรงพระคัมภีร์บักกล่าวว่าโดยหนทางใหม่อันมีชีวิตซึ่งเปิดให้เราผ่านม่านคือพระกายของพระองค์พระคัมภีร์ได้บอกว่าฮีบรูบทที่สิบบอกว่าเราได้ไปถึงอภิสุทธิสถานโดยพระเยซูคริสต์นะครับอันที่สองครับอุโมงค์เปิดออกเมื่อเราพูดถึงอุโมงค์เปิดออกพระคัมภีร์ถ้าเรามีการจะเปรียบเทียบในลูกาบทยี่สิบสามข้อสี่สิบสี่ได้พูดถึงว่ามีความมืดตอนเที่ยงวัน แล้วก็จนถึงบ่ายสามดวงอาทิตย์หยุดส่องแสงนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเหมือนกับสุริยุปราคาแต่ปกติแล้วสุริยุปราคาเนี่ยมันจะอยู่เพียงไม่กี่นาทีแต่นี่ถึงสามชั่วโมงมืดฟ้ามัวดินแบบนั้นถึงสามชั่วโมงด้วยกันและพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระเยซูทรงร้องเสียงดังว่าข้าพระองค์มอบจิตวิญญาณไว้กับพระหัตถ์ของพระองค์และพระองค์สิ้นพระชนม์ในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่า มีเหตุการณ์ที่อธิบายเพิ่มขึ้นมาก็คืออุโมงค์ฝังศพเปิดออกถามว่าทำไมอุโมงค์ฝังศพต้องเปิดออกครับเพราะว่ามันเป็นการประกาศว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์เป็นผลแรกของการเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับแต่สังเกตนะครับข้อห้าสิบสองอุโมงค์เปิดออกแต่คนเหล่านั้นยังไม่กล้าที่จะออกมา อุโมงค์เปิดออกแต่คนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้วไม่ออกมาครับเพราะพระองค์ยังไม่อนุญาต พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้เป็นคนแรกที่เป็นขึ้นมาจากความตายและอุโมงค์เปิดออกนั้นแสดงถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่เป็นผลแรก มีการตีความหมายพระคัมภีร์ตอนนี้หลายแบบด้วยกันนะครับบางพวกก็บอกว่าไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายจริงๆเป็นแค่นิมิตเท่านั้นเองแต่สำหรับผม เมื่อข้างบนเป็นความจริงม่านในพระวิหารขาดจริงๆและข้อตอนล่างติดต่อกันหมายความว่ามันต้องเป็นจริงแน่นอนแต่เหตุการณ์นี้แม้เราจะไม่เข้าใจว่าทำไมพระองค์ต้องการให้ทำอย่างนี้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าพระองค์ต้องการชี้ให้เห็นว่าฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่กระทบเฉพาะ คนที่เชื่อพระองค์เท่านั้นนะครับแต่คนที่เชื่อพระองค์ทั้งหมดธรรมิกชนก่อนหน้านั้นจะรับการดูแลจากพระองค์เพื่อจะทำให้เราเข้าใจในวันสุดท้ายว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมารับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์มันจะยิ่งอลังการมากกว่านั้นสักเท่าใดแต่นั่นเองในการประกาศมาของยุคของพระเยซูคริสต์หนึ่งครับม่านในพระวิหารขาดเล็งถึงเราสามารถจะอยู่ใกล้พระเยซูคริสต์วันนี้ทุกวันเราอยู่ใกล้พระองค์หรือไม่เรามีสิทธิอำนาจขนาดนั้นแล้วอันที่สองอุโมงค์เปิดออกเรามีความหวังใจเช่นนั้นไหมความหวังใจที่สักวันหนึ่งเราจะถูกรับไปอยู่กับพระองค์ในฟ้าสวรรค์เพราะพระองค์ได้ทรงรับเราไปอยู่ที่นั่นกับพระองค์ขอให้การประกาศมาของยุคของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นจริงกับเราทั้งหลายและมีความหวังใจเช่นนั้นขอพระเจ้าอวยพรครับ